ไซส์สิบหกนะ จอยใส่ไซส์สิบสี่ถึงไซส์สิบหกนะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นชุดเกี่ยวกับคริสต์มาสจ้ะนะ ชุดคริสต์มาสก็ได้ไปงานอะไรก็ได้จ้ะเนี่ย มันก็จะ เป็นเกล็ดอย่างเงี้ยเห็นไหมเกล็ดระยิบระยับอย่างเงี้ย แล้วก็มันเป็นคอแบบคอวีอย่างเงี้ย แล้วด้านหลังเขาก็จะเป็นซิปจ้ะนะ เป็นซิป แล้วก็จะเป็นที่แหวกแหวกสักหน่อยหนึ่งเนี่ย นะอย่างเงี้ย นะจอยก็ต้องใส่แบบอย่างนี้ไง ไปใส่แบบรัดรัดมากๆไม่ได้จ้ะ อย่างเงี้ย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน อู้วันนี้ติดลบห้านะตอนเช้าเช้า ช่วงประมาณหกโมงถึงเจ็ดโมงเช้าติดลบห้า ตอนนี้ก็ ประมาณ ติดลบ สาม สามสี่องศาจ้ะ วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ของ ฝั่งที่จอยอยู่ ตรงนี้ก็โบสถ์จ้ะ จำได้ไหมที่จอยมาถ่ายให้ดูวันนั้น นี่คือโบสถ์ ส่วนตรงนี้ก็ห้างจ้ะนี่ ห้างที่จอยมาช้อปปิ้ง ด้านหลังก็คือห้างที่จอยมาช้อปปิ้งเพื่อนๆมาซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เลยมาถ่ายด้านนี้ อีกมุมหนึ่งให้เพื่อนๆดูเนาะ <coughs> ตรงที่จอยยืนอยู่นี่ก็ติดกับคลองน้ำจะไม่คลองหรอกจะว่าแม่น้ำก็จะไม่ใช่แม่น้ำอะมันไม่ใช่มันไม่ได้กว้างขนาดนั้นจอยเรียกคลองนี่แหละ คลองเพื่อนๆคลอง <laughs> เออนะ เราออกมาซื้อของจ้ะ แล้วก็ออกมา ไอเลื่อนนัดหมอฟันเพราะว่าจอยกินยาฆ่าเชื้ออยู่ไง ก็เลยไม่อยากจะมาหาหมอฟันเพราะเดี๋ยวไออะเพื่อนๆเราไอด้วยเรากินยาฆ่าเชื้อด้วยแล้วหายดีก็แล้วค่อยกลับมาบุ๊กเขาให้เขาตรวจสภาพฟันใหม่เพราะว่า จอยต้องตรวจสภาพฟันทุกหกเดือนนะจอยมีหมอฟันในหมู่บ้านนี่แหละหมอฟันส่วนตัวนะ ก็ตรวจสภาพฟันทุก หกหรือไม่ก็สามเดือนประมาณนี้ อากาศก็เย็นสบายนะ สำหรับจอยนะเพราะจอยใส่เสื้อหนาไงนะจอยเป็นคนขี้ร้อนด้วยเย็นสบายสำหรับจอยอ่ะถุงมือก็ไม่ใส่แต่เป็นคนที่ไม่ติดถุงมือเพื่อนๆหมวกอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใส่จอยเป็นคนที่ไม่เคยอยู่อังกฤษมายี่สิบปีไม่เคยใส่หมวกอะจ้ะนะนอกจากว่าฝนตกจะใส่อยู่นะ นั่นแหละส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเขาใส่กันหรอก น้อยมาก เราจะให้ดูบ้านเนี่ยเก่าเก่าสวยด้วย เห็นไหม สวยเนาะ บ้านสมัยก่อนเพื่อนอันนี้ก็สะพาน สะพานที่ว่าจอยต้องเดินข้ามไปฝั่งนู้นแหละ นะสะพาน อันนี้ก็คลองน้ำ นี่ก็คลองน้ำนู่นก็คนเดินอยู่นู่น จะเป็นอย่างนี้จ้ะบรรยากาศช่วงเช้าๆเมืองที่จอยอยู่ ถ้า ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรก็ขอโทษขออภัยด้วยเพื่อนๆนะเพราะว่าบางทีมันไม่โฟกัสที่เสียงจอยไง นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละเพื่อนๆเบื่อรำคาญน่าดูเลยไป มันจะนั่นแหละอะไรตลอดคลิปเลยประมาณนี้ <laughs> คนสไตล์นี้เพื่อนๆ คนสไตล์นี้ก็จะคุยแต่อย่างนี้แหละ นะไป อันนี้เมื่อก่อนจอยก็อยู่ฝั่งนี้นะจอยก็เช่าบ้าน ของน้าสาวแฟนอยู่สมัยก่อนถ้าใครติดตามจอยนานๆก็จะรู้เนาะเพราะจอยก็เคยเล่าให้ฟังอยู่ แต่ถ้าใครมาใหม่ๆก็ยังไม่รู้หรอก แต่ก็ต้อง ย้อนไปดูคลิปเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วอะถึงจะรู้จ้ะ อยู่ใน YouTube อะ ไปกลับกันดีกว่า เนี่ยจ้ะ ที่จอยถ่ายให้ดูนะเห็นไหมร้านที่มีป้ายอยู่เขียวๆอะนั่นแหละจ้ะบ้านเก่าจอยที่จอยมาใหม่ๆเลยมาอังกฤษใหม่ๆเลยจอยเช่าร้าน ตรงร้านน้าสาวแฟนนะจากข้างล่างจะเป็นร้านทำผมข้างบนก็จะเป็นเป็นที่พักของพวกจอยทั้งสองชั้นเลยนะ นี่จ้ะบ้านเก่าจอยตรงนี้ก็เป็นผุบจ้ะผุบหรือผับนี่ผุบผับมันเหมือนกันนะเพื่อนๆนะเดินไปเรื่อยๆก็จะมีร้านขายพรมร้านทำผม มองไปตรงนู้นก็คือสถานีรถเมล์จ้ะในหมู่บ้านสถานีใหญ่นะก็จะอยู่ก็จะอยู่ตรงกับไอ้คลินิกจ้ะ นะหรืออนามัยนั่นแหละอันนี้คือสถานีรถเมล์จ้ะ อันนี้ก็ร้านขายคีบับจ้ะอาหารนั่นแหละนะคือคนเขาจะรอไปทางยอร์กฝั่งทางนี้ นะก็จะประมาณนี้จ้ะในหมู่บ้านจอยนะไม่มีอะไรมากมาย คนใส่หมวกก็มีเห็นไหมคนแก่ใส่หมวกก็มี วัยรุ่นก็ใส่ก็มี แล้วแต่ใครจะใส่ เสียงระฆัง เขาตีระฆัง ทุกช่วงนั่นแหละนะ แถวอื่นนะหิมะมันตกแล้วนะเพื่อนๆนะมีอยู่ หมู่บ้านจอยส่วนใหญ่หิมะจะไม่ค่อยตกหรอกจะบอกไว้ก่อน บางทีเพื่อนๆบางท่านอยากดูหิมะเนาะ มันมันมันก็มีให้ดูเป็นบางปีอะจ้ะ บางปีก็ไม่ตก นั่น บรรยากาศ เนี่ยจ้ะจะเงียบแล้วเพราะว่าเด็กไปโรงเรียนกันเกือบหมดแล้วไง จอยก็เดินอยู่ด้านหลังจอยก็รถวิ่งเงี้ยเห็นไหม รถวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยจ้ะ บางทีก็ไม่ค่อยสนใจใครเท่าไหร่หรอกถ้าอยากจะถ่ายขึ้นมาเพื่อนๆบางทีก็ อายเขาอยู่ <laughs> ไม่กลัวหรอก หิมะเริ่มร่วงเพื่อนพูดบอกว่าหิมะจะไม่ตกหิมะตกจ้ะเนี่ยกำลังเป็นละอองลงมาทันทีเลยเนี่ยหิมะกำลังร่วง แต่ว่า มันเป็นหิมะที่แบบเล็กๆนะเป็นเกล็ดๆนะจ๊ะ บรรยากาศเห็นไหมเพื่อน นี่หิมะเริ่มร่วง มันไปปล่อยเพื่อนๆมันเหมือนขี้ละอองฝุ่นอ่ะเนี่ยเริ่มเริ่มมาแล้วแต่มันมัน มันไม่ใช่เม็ดใหญ่ๆนะมันคล้ายๆแบบ ไปฝอยอะเพื่อนๆตกไม่เยอะหรอก เมื่อกี้บอกเพื่อนๆว่าไงหิมะที่นี่ไม่ค่อยตกหรอกเนี่ยเริ่มแล้วแต่มันก็ตกไม่เยอะหรอกเพื่อนตกมายังกับขี้รังแคแค่นั้นแหละ ตกไม่เยอะหรอก ตกไม่เยอะหรอก หยุดละ <laughs> เมื่อกี้คุยกับเพื่อนอยู่หิมะร่วงเออใช่ใช่อย่างเงี้ยที่ไหนได้ตกมาแป๊บเดียวยังกับขี้รังแคมากเลย <sighs> เดี๋ยวไปดูร้านมือสองกัน เพื่อจะได้ อะไรกลับบ้านอีกนู่นนะคะ เพื่อนๆอยากเห็น มีเวลาก็ถ่ายให้ดูนะเพื่อนๆนะถ้าว่าคนเยอะจอยก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอก เพราะร้านมือสองส่วนใหญ่คนแก่เยอะเยอะเขาไปแบบไปนั่งคุยกันนะเพื่อนๆ เขาไปหาที่คุย <laughs> มันก็เลยถ่ายไม่สะดวกนะ เออก็ถ่ายได้ก็ถ่ายถ่ายไม่ได้ก็ไม่ได้ถ่ายจ้ะ ไป จอยจะซื้อรองเท้าบูทคู่นี้จ้ะนี่กำลังใหม่ๆเลย มันก็มีแต่แบบเดิมๆนะเพื่อน เสื้อสีแดงตรงนี้สิ อาจจะซื้อเสื้อสีแดงไปด้วยเนี่ย ตัวนี้มันใหญ่เกินไซส์ยี่สิบนู่นใส่ไม่ได้จ้ะ อันนี้ อันนี้ไซส์สิบแปด ส่วนนี้ก็โซนแจ็คเก็ตนะเพื่อนๆนะ มีแต่อุ่นๆ อันนี้ก็ของตกแต่งจะเป็นหมีเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จุกกระจิกน่ารักน่ารัก นะ ใครชอบก็ซื้อจ้ะอันนี้ก็เป็นพวกซีดี ภาพยนตร์หนังอะไรก็ว่ากันไป ส่วนนี้ก็ที่ใส่เทียนนะเพื่อนๆแล้วก็จุด อันนี้ก็จะเป็นกระดิ่งอันนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาส แล้วอันที่ด้านหลังจะเป็นไอ้เขาเรียก angel นะเพื่อนๆนะ ก็สวยดีจ้ะใครชอบอะไรที่แบบกระจุกกระจิกอ่ะอ่าก็จะประมาณนี้อันนี้ก็พวกตกแต่งภายในบ้านนะจ๊ะ นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ จะเป็นของเก่าหน่อยนะเพื่อนๆนะอันนี้ เดี๋ยวจอยจะกลับมาบอก อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้อาจจะเป็นถ้วยตวงเพื่อนๆข้างในเขาจะเขียนว่า one cup one cup อะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นถ้วยตวงเนาะ อันนี้สวยนะเพื่อนๆเนี่ย มีอยู่สองตัว เราจะซื้ออันนี้อันนึง เอาไปเรียกพี่แอนดี้ อันนี้ที่ใส่เหล้านะเพื่อนๆนะเนี่ย ที่ใส่เหล้า จอยชอบแก้วอันนี้แต่ว่าแก้วจอยมีเยอะแล้วไง นะ นะ ก็ประมาณนี้จ้ะนะ จอยจะซื้ออันนี้ นี่ซื้ออันนี้ไป เสื้อผ้าเด็กจ้ะโซนนี้เสื้อผ้าเด็ก เด็กเล็กเด็กโตอันนี้ก็พวกลูกประคำจ้ะ นี่ จูเวลรี่ ไม่สวยนะอันเนี้ย นี่ตัวสวยๆหนึ่งปอนด์จ้ะนี่ หนึ่งปอนด์ก็สี่สิบสองบาท ต่อเส้น ส่วนนี้ก็เสื้อผ้าผู้ชาย แจ็คเก็ต จอยจะเดินไปอีกร้านหนึ่งจ้ะร้านขายของมือสอง แต่ร้านนี้บางทีอาจจะ ขายไม่ได้เพื่อนๆคือเขาเดินตามเราตลอดเวลาไง เขาเดินตาม ไม่รู้ว่าจะกลัวจอยขโมยอะไร <laughs> เดินตามอยู่เพื่อนๆก็เดินตามทุกคนนั่นแหละ แต่ร้านนี้จะแพงไงจะไม่ถูกเท่าร้าน ร้านนี้เมื่อกี้ จอยซื้อรองเท้าเนี่ย กับแล้วก็ซื้อผ้าพันคอด้วย ร้านนั้นอาจจะถูกจ้ะ แต่ไอ้ร้านเนี่ยจะแพง จะแพงกว่า ไป แต่ร้านนี้จะจะทำเงินให้กับโบสถ์นะเพื่อนๆนะ นี่ เข้าไปร้านนี้ จะอยู่ในหลืบเขาหน่อยเห็นไหมมีที่ให้แมวเล่นด้วย นี่ อันนี้สำหรับให้แมวนะเพื่อนๆ เขาขายเท่าไหร่เดี๋ยวจอยจะดูราคาดิจอยไม่มีแมวหรอกห้าปอนด์จ้ะทั้งทั้งชั้นเนี่ยห้าปอนด์ นี่ นี่ไงในนี้ อันนี้เสื้อผ้าชายจ้ะ รองเท้า ของผู้ชาย เสื้อผ้าของผู้ชายส่วนใหญ่ นี่ มีแต่ของผู้ชายข้างนอก ส่วนข้างในนี้ก็เป็นของผู้หญิงจ้ะส่วนใหญ่จะไซส์เล็กๆไม่มีไซส์จอยจ้ะ แล้วก็จะขายแพงมากเพื่อนๆร้านเนี้ย ถ่ายไม่ค่อยสะดวก เนี่ยจ้ะก็ประมาณนี้แหละจ้ะ ก็ซื้อเป็นบางอย่างไปถึงบ้านเดี๋ยวจอยให้ดูว่าจอยซื้ออะไรมั่งเนาะ พาป่ะเพื่อนๆออกกัน จอยก็ได้ นี่กระเป๋าใบนี้จอยก็ซื้อเดี๋ยวจอยจะบอกราคาแล้วก็ได้ รองเท้าบูท แล้วก็ได้เสื้อมาให้ย่า สองตัว สไตล์ที่แม่ย่าจอยชอบอะ่ะเพราะว่าตัวละหนึ่งปอนด์ห้าสิบเองเพื่อนๆนะจอยก็เลยซื้อมาให้แม่ย่าจอยไปกลับบ้านกันเถอะทีนี้ หมอกเริ่มลงหนาจ้ะ จอยไม่เดินไปทางนั้นหรอกจอยจะเดินไปทางนี้วันนี้ <coughs> เห็นไหม หมอกลงควัน สรุปจอยก็ได้เดินกลับไปที่ร้านแรกเหมือนเดิมจ้ะไปเอาชุด ที่จอยเห็นเอาไว้นะก็เดี๋ยวไปถึงบ้านค่อยดูกันจ้ะว่ามันคือชุดอะไรเนาะเพื่อนๆเนาะคือจอยจะไปซื้อมาทิ้งเอาไว้ยามที่แบบ ออกงานนะเพื่อนๆมีงานมีอะไรออกเพราะว่าจอยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีชุดอะไรมากมายไง อาจ้ะ จอยก็เลยไปซื้อ มาไว้จ้ะ ไปเราก็เดินเลี้ยวไป ทางลัดไปตรงลานจอดรถอะจ้ะนะ ลานจอดรถก็จะอยู่ ตรงนี้ไม่เสียค่าจอดรถนะ ตรงเนี้ย นี่ มาถึงลานจอดรถเห็นไหมมุมนี้จะก็จะสวยไปอีกแบบนะเพื่อนๆนะ เนี่ย มุมนี้ก็จะสวยไปอีกแบบ โอ้หิมะเริ่มปล่อยมาอีกแล้วเพื่อนๆมันเป็นเหมือนฝุ่นฝุ่นละอองอ่ะเพื่อนๆนะหิมะเนี่ยเนี่ยเนี่ยปล่อยมาละ <laughs> เดิน โตเตะจนแบบ หิมะร่วงเลยทีเนี้ย เออเพื่อนๆเอ้ย ปิว หิมะก็ปิวใส่ ลูกตาจอยอยู่เนี่ยนั่นนะนั่นนะ ทั้งเสกเห็นไหมติดเสื้อจอยอยู่เนี่ย สังเกตได้ หิมะ เป็นฝุ่นละอองมาเชียวติดขนตาจอยที่ รู้สึกว่า เครียงลูกตามากเลย ไปไป เพื่อนๆเขาจะนะ มันเดินโตเตะจนแบบว่าหิมะร่วงเลย มืดอย่างเงี้ยมีแต่หิมะทั้งนั้นอะ บอกไว้ก่อน นู่นโรงงาน ปล่อยควันขโมงเนี่ยเห็นไหม ควันขโมงโค้งเทง ของเขาดีอยู่ ฮะ กลับบ้านกลับช่องแล้วทีนี้ รถเยอะ ฝั่งเนี้ย ถึงบ้านแล้วจ้ะ มาดูกันจ้ะว่าจอยได้อะไรมั่ง วันนี้ที่จอยไปห้างจอยไปซื้อถุงจ้ะนะถุงเอาไว้ ใส่อาหารแช่ตู้เย็นจ้ะ แล้วก็ซื้อกาแฟที่ไปห้างนะ ที่ไปห้างไปซื้อแล้วก็ ของใช้ส่วนตัวบางอย่าง อันนี้จอยไป charity shop มานะ มันจะมีอยู่สองร้านวันนี้ที่จอยไป บางร้านอะจอยไม่สามารถไปถ่ายได้ทุกอย่างนะ ไอ้ร้านที่สองจอยไม่ค่อยถ่ายไม่ค่อยได้หรอกร้านแรกก็ถ่ายได้นิดหน่อยๆแต่จอยกลับไปซื้อ พอเดินมาครึ่งทางจอยกลับไปใหม่ จอยไปเอาชุดราตรีเอาไว้เพื่อนๆนะเพื่อเอาไว้ออกงานเผื่อมีงานมีอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะมันถูกไงร้านร้านแรกอะ่ะ อันนี้ร้านที่สองก็วันนี้เจอคนที่ขายถูกก็ขายถูกนะ อันนี้จอยซื้อไว้ให้แม่ย่าจอยแต่แม่ย่าจอยก็ชอบใส่เสื้อผ้าทรงอย่างนี้นะคือย่าจอยเป็นคนหน้าอกใหญ่ อันนี้ตัวละหนึ่งปอนด์ห้าสิบ นะเงินก็ประมาณสักไม่ถึงร้อยบาทหรอกเพื่อนๆหนึ่งปอนด์ก็เท่ากับสี่สิบสองบาทบ้านเรานะแล้วแต่ค่าเงินขึ้นเงินลงนะ ก็หนึ่งปอนด์ก็ สี่สิบสองบาทห้าสิบ ก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดบาทจ้ะนะ ประมาณนี้ไม่ถึงร้อยก็ประมาณเจ็ดสิบตัวละเจ็ดสิบบาทเงี้ยจ้ะตัวเจ็ด ตัวละเจ็ดสิบสามบาทประมาณเนี้ยเพื่อนๆนะเนี่ยย่าจอยชอบสีอย่างนี้ไงเขาชอบสไตล์อย่างนี้ย่าจอยอะนะ คือมันซักง่ายแห้งง่ายคือแกชอบแกชอบสีแบบอย่างนี้ <coughs> อันนี้ของย่าจอยนะซื้อมาให้ย่า แล้วจอยก็ซื้อ ซื้อไอ้นี่ร้านแรก อันนี้หนึ่งปอนด์จอยชอบไง เนี่ย เนาะยามที่แบบว่าแอนดี้หูตึงเนาะยามแบบสามีจะหูตึงจอยก็สั่นกระดิ่งใหญ่เลย เรียกฮะ ชอบแต่ซื้ออีกอันนึงมามันดูแล้วถ้าสั่นมากๆมันคงจะแตกอะเพื่อนๆเลยเอาแบบหนามา แล้วก็ได้รองเท้าบูทแบบใหม่มาเลยจ้ะนี่ สองปอนด์ ก็แปดสิบสี่บาทเนี่ย พื้นยังยังดีอยู่เลยจ้ะไซส์ไซส์หก นะกันกันน้ำได้กันหิมะได้ข้างในก็จะนุ่มเนี่ยอย่างเงี้ย ซิปเขาเขาทำเพื่อแฟชั่นเฉยๆเพื่อนรูดไม่ได้นะสวมไปเลยจอยลองสวมดูละ ก็เลยซื้อมาสองปอนด์ก็ถือว่าถูกเนาะ แปดสิบสี่บาทเนี่ย คู่เนี้ย ถ้าไปซื้อแบบใหม่ๆของแบบไม่ดีก็เกือบยี่สิบปอนด์นะเพื่อนๆ อันเนี้ยถือว่าถือว่าคุ้มสำหรับจอยอันเนี้ย ใส่ไปในเมืองหลีดหรือใส่ไปที่อื่นได้ไง เพราะมันกันน้ำเนี่ยมันกันน้ำมันเหมือนพลาสติกไง เนี่ยจอยก็ซื้อมา เอาไว้ใส่ แล้วก็อันนี้กระเป๋าซื้อร้านที่สองนะเดี๋ยวจอยจะให้ดูแต่ว่าจอยจะให้ดูชุด ชุดก่อนนะชุดนี้จอยกลับไปไอ้ร้านแรกนะเพื่อนๆนะจอยกลับไปร้านแรกที่ถูกนะอันนี้ชุดละสองปอนด์นะสองปอนด์ก็แปดสิบสี่บาทจ้ะ ชุดเดส จอย เขาตัดเอาไอ้นี่เอาราคาออกเขาตัดเอาราคาออกจ้ะ มีซิปอยู่ด้านหลังเป็นชุดราตรีจ้ะกำมะหยี่ เนี่ยชุดกำมะหยี่ เนี่ยชุดกำมะหยี่ จอยลองใส่ในร้านแล้วจอยใส่ได้ยาวจ้ะแล้วตรงนี้มันจะเป็นดีไซน์แบบแบบนี้มันเพื่อนเปิดเปิดเห็นไหมเปิดเห็นขาเราอะเนี่ย นะคล้ายๆคล้ายๆห่างปลาแล้วมันก็จะจะเปิดจ้ะตรงนี้มันก็จะเป็น รูปรูปดอกไม้สวยจ้ะเนี่ยถ้าเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยคล้ายๆผ้าถุงอะเห็นไหมอย่างเงี้ย แฝกไปอย่างเงี้ยจ้ะอย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้ปูนะเพราะด้านหลังมันยาวด้าน ด้านหลังก็จะโชว์หลังอย่างเงี้ยจ้ะนี่โชว์หลัง นะ ด้านด้านหน้าก็จะประมาณนี้แต่มันแหวกนะแต่ว่ามีคนเขาเอาเข็มกัดกัดเอาไว้ ถ้าเอาเข็มขัดออกมันก็จะมันก็จะเป็น V จ้ะเป็นตัว V ให้เข้ากับเชฟเราเนี่ย นะชุดเนี้ย ชุดกำมะหยี่ ซื้อมาทิ้งไว้เผื่อว่าจอยมีงานเพื่อจะออกสังคมนั่นนะคะว่าเผื่อมีงานเพื่อจะออกสังคมกับเขาก็เลยซื้อมาทิ้งไว้เห็นสีมันสวยดีไง นะชุดละแปดสิบสี่บาท ชุดนี้ก็แปดสิบสี่บาทเหมือนกัน อันนี้เป็นของยี่ห้อ N and S N and S หรือ Marks Spencer เพื่อนๆนะตรงนี้มันจะเป็นที่ว่าเห็นเห็นเห็นเนื้อเห็นเนื้อเรานะ เนี่ยมันจะเป็นผ้าบางๆเห็นเนื้อเราเห็นไหม เนี่ยแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นสีทึบ มันก็จะใส่แล้วมันก็จะเห็นเห็นบางๆตรงนี้นิดนึงด้านหลังก็จะประมาณนี้ นะด้านด้านหลังก็จะประมาณเห็น เห็นผิวเรานิดนึงแล้วก็อาจจะมีซิป ก็ยาวเลยหัวเข่าจอยนิดนึงจ้ะนะ ใส่อย่างนี้แล้วก็ใส่ แจ็คเก็ตสีดำอย่างเงี้ยจ้ะ อันนี้ก็ดู smart ไปอีกแบบนึงเผื่อแบบว่าเป็นงานอะไรที่แบบว่า นะ ไม่ให้มันโชว์มากอะนะ อันนี้ก็สองปอนด์สองปอนด์ก็ แปดสิบสี่บาทนั่นแหละ อันนี้ก็สองปอนด์นะยี่ห้อนี้ก็สองปอนด์ทุกอย่างอ่ะมันของใหม่นะเพื่อนๆไม่ใช่ของขาดของของขาดของรุ่ยนะ ของใหม่หมดเนี่ยก็เพิ่งเอาราคาออก เนี่ยเห็นไหมเห็นยังมี ป้ายไหมเนี่ย อันนี้ไซส์สิบหกนะจอยใส่ไซส์สิบสี่ถึงไซส์สิบหกนะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นชุดเกี่ยวกับคริสต์มาสจ้ะนะ ชุดคริสต์มาสก็ได้ไปงานอะไรก็ได้จ้ะเนี่ยมันก็จะ เป็นเกล็ดอย่างเงี้ยเห็นไหมเกล็ดระยิบระยับอย่างเงี้ย แล้วก็มันเป็นคอแบบคอวีอย่างเงี้ย แล้วด้านหลังเขาก็จะเป็นซิปจ้ะนะ เป็นซิป แล้วก็จะเป็นที่แหวกแหวกสักหน่อยหนึ่งเนี่ย นะอย่างเงี้ย นะจอยก็ต้องใส่แบบอย่างนี้ไง ไปใส่แบบรัดรัดมากๆไม่ได้จ้ะ อย่างเงี้ย อันนี้ก็ แปดสิบสี่บาทจ้ะนะแปดสิบสี่บาทสองปอนด์ก็แปดสิบสี่บาทค่าเงิน แล้วก็อีกชุดหนึ่งนี่ จอยก็ได้มา อันนี้ก็เหมือนกันแปดสิบสี่บาทจ้ะ สองปอนด์ มันเยอะนะไม่สามารถที่จะไปถ่ายเขาได้หมด เพราะว่าเขาเดินเข้าเดินออกคนอื่นเขาก็ดูกันนะจ๊ะ อันนี้จอยก็ใส่ได้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นะใส่แล้วคือจอยใส่ได้ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าอุ้ยใหญ่จังใหญ่จังมันไม่ใหญ่จะพอใส่แล้วก็ก็คือก็สบายตัวจอยเลยจ้ะไม่ใหญ่นะ ชุดนี้ จะประมาณนี้ จะสีอย่างนี้จ้ะเนี่ยเป็นผ้าลูกไม้ นะผ้าลูกไม้ สวยจ้ะนะสีทองทองข้างใน บนสีดำ ตรงนี้ก็จะบางๆแต่เห็นเนื้อสามารถเห็นเนื้อเนื้อเราเห็นไหม อย่างนี้ด้านหลังเขาก็จะโชว์นิดหน่อยจ้ะนะอย่างนี้ จอยใส่ได้พอดีจ้ะจอยลองที่ร้านละจอยถึงไม่อยากจะมาลองเองแล้วจอยร้อน ก็ใส่เอา เก็บไว้ใส่ไปงานจ้ะงานไหนที่มันสำคัญสำคัญเนาะเนี่ย หรือไม่สำคัญก็ใส่ได้แต่ถ้าอยากจะใส่อย่างเงี้ยเป็นลูกไม้ อันนี้ก็แปดสิบสี่บาท สองปอนด์ กระเป๋าใบนี้นะเดี๋ยวก่อนยังยังเหลือเนี่ยจะเพิ่งกระเป๋าจอยอันนี้ซื้อที่ร้านอีกร้านหนึ่งข้างโบสถ์นะ อันนี้ก็ สองปอนด์ นะอันนี้เขาวันนี้เจอคนที่มาขายถูกไง อันนี้สองปอนด์จ้ะเนี่ยสองปอนด์เป็นเป็นชุดนะเพื่อนๆนะมันก็จะมีสายเนี่ยสายสำหรับมัดตรงเอว นะจอยชอบสไตล์นี้ช่วงหน้าร้อน สองปอนด์ก็ แปดสิบสี่บาทจ้ะ อันนี้ร้านร้านตรงนี้แต่ว่าจอยชอบตรงลายมันเนี่ยนะใส่ช่วงหน้าร้อนอ่ะอันนี้ก็ซื้อผ้าพันคอมาหนึ่งปอนด์ ผ้าพันคอเนาะก็เห็นสีมันแบบ สดใสดีจอยชอบอะไรแบบสีสดใสไง เนี่ยหนึ่งปอนด์ผ้าคลุมจ้ะผ้าคลุม ผ้าคลุมไหล่นะ จอยก็ชอบสีอะไรที่แบบสดใสเพื่อนๆก็ประมาณนี้ หนึ่งปอนด์ สี่สิบสองบาทจ้ะ คือร้านมือสองในหมู่บ้านจอยนี่ถูกกว่าที่อื่นแล้วจากที่อื่นนี่ราคายังกับไปซื้อของในร้านใหม่ๆเลย นะราคา แต่ในหมู่บ้านจอยนี่คือราคาของมือสองนี่ถือว่าถูกสุดกว่ากว่าที่อื่น กระเป๋าใบนี้สี่ปอนด์จ้ะนี่ราคา สี่ปอนด์นะสี่ปอนด์ ก็ ประมาณร้อยกว่าบาทอะเพื่อนๆเนาะสองปอนด์ก็แปดสิบสี่แปดสิบสี่ บวกแปดสิบสี่ไปเลยเท่าไหร่จอยคิดไม่ถูกละ จอยคิดได้แค่นี้แหละ จอยคิดไม่ถูกละถึงบอกเขา นะอันนี้ก็จะประมาณนี้ แต่สายมันอะเขา เขาหาไม่เจอ นะอันนี้กระเป๋า สี สีแดงจอยก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพื่อนๆแต่ว่าซื้อมาเห็นมันดีมันคล้ายๆกระเป๋าหนังอะจ๊ะนะมันคล้ายๆกระเป๋าหนังมันใช้ได้สองด้านไง นะ เราจะชอบด้านแดงเราก็ใส่ด้านแดงนะแล้วมันมันก็จะมีมิติใหม่แบบนี้ด้วย นะอันนี้มันเป็นหนังจ้ะหนังเลยแหละเนี่ย มันไม่ใช่พลาสติกจ้ะมันเป็นหนังเนี่ย เนี่ย เป็นหนังอะ นุ่มดี เป็นหนังแบบนุ่มๆ เนี่ยมันใส่ได้มันมันมันสะพายได้สองด้านถ้าเบื่อแบบสีแดง เราก็จะมาเป็นกระเป๋าสีดำอย่างนี้ นะ จากสีแดงมาเป็นสีดำจ้ะ ไหมแบบเพื่อนๆว่ายังไงสีแดงหรือสีดำมันก็แล้วแต่ว่าเราใส่ชุดแบบไหนเนาะจอยก็เลยซื้อมาไว้เผื่อบางทีลูกสาวจอยอยากจะได้ก็ ก็เอาไปแต่จอยขัดใจตรงที่มันไม่มีซิปไงนะมันมีแต่ไอ้ที่แบบแปะอย่างเงี้ย เนี่ยแปะ แต่ว่ามันไม่มีซิปรูดอะถ้ามีซิปรูดจะจะดีมากเลยเนี่ยจ้ะนะ ก็ประมาณนี้จ้ะแวะซื้อของมือสองก็ก็จะประมาณนี้แหละวันนี้เนาะเพื่อนๆนะโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย